ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอกราบสวัสดีนะคะกราบนมัสการนะคะท่านพระเดชพระคุณท่านนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อน้อยนะคะพร้อมคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องนะคะชาวนครปฐมอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะเบลนิภาดานะคะโอ้ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะได้มานครปฐมในรอบสี่ปีนะคะเพราะว่าหนูจำความได้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะคือแบบนานมากเลยนะแล้วก็ไม่ไม่ใช่พี่ๆนักดนตรีวงอึดอัดแบนด์วงนี้นะคะอันเมื่อกี้เป็นเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่เป็นวงนึกรักแบนด์นะคะแต่ว่าวันนี้เราเราเล่นกับพี่ๆวงอึดอัดแบนด์นะคะขอเสียงขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่ๆนักดนตรีหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้มือกีตาร์ของเราปากแดงกว่านักร้องอีกนะคะ ยอมแพ้ไม่ได้เลยจริงๆโอ้ยอย่าง อันที่จริงนะคะวันนี้อยากจะถือโอกาสมาฝากตัวเป็นลูกสะใภ้นครปฐมด้วยนะคะวันนี้ ก็ ใครที่มีลูกชายนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จีบได้นะคะไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีกินด้วยนะคะ โอ้ อยากมีลูกไผ่เป็นสาวขอนแก่นบอกได้เด้อนะคะซักผ้าไม่เป็นหุงข้าวไม่เป็นล้างจานไม่เป็นแต่รักลูกชายแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ อะไรนะคะ เดี๋ยวทำให้โอ้โห น่ารักมากเลยคุณพี่มีเมียหรือยังคะ เดี๋ยวทำให้ว่าอย่ามาหาโกหกกันนะคะไม่ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านด้วยนะคะด้านหลังมองเห็นนักร้องชัดไหมคะถ้ามองเห็นไม่ชัดขยับเข้ามาด้านหน้านะคะแต่ถ้าไม่มีที่ยืนนะคะมายืนในใจนักร้องก็ได้นะคะ มองเห็นไม่ค่อยชัดเลยนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆได้นะคะเพราะว่านักร้องของเราฉีดยากันโรคพิษสุนัขบ้าเรียบร้อยแล้วนะ อะไรนะคะ อ๋อเอากิฟให้น้องอ๋อพี่พี่แดนเซอร์นะคะแดนเซอร์จะสวยกว่านักร้องไม่ได้นะคะวันนี้โอ้โห ให้คนไหนคะ ขอสาวแหล่หน่อยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวให้นักร้องชายจัดให้นะคะ โอเคค่ะได้เลยค่ะคุณพี่คนสวยนะคะวันนี้มากันแบบอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ อะไรนะคะ รีบแหล่เลยได้ค่ะคุณพี่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะฟังผลงานเพลงช้าๆก่อนนะคะต้องใจเย็นๆนะคะรอบนี้ต้องใจเย็นๆโอเคค่ะผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเบลเลยก็แล้วกันนะคะมอบให้กับผู้ชายที่แอบหนีเมียมาเที่ยวก็แล้วกันค่ะ ใครที่ร้องได้นะคะร้องช่วยกันดังๆด้วยนะคะ ผลงานเพลงช้าๆในช่วงแรกก็แล้วกันนะจ๊ะ วิธีลงคอ เสียงไว้ใส่นอลูก มาจีบมาเฟียบ่ยานเมียหูสันบ่ น้องแห้งโสดอยู่คันลงคารมคนหล่อ ไผสิรับผิดชอบน้อ ที่พอคงมีครอบครัว อายแห่งอยากรู้ ลูกเมียเจ้าตาหักแม่ อายสอบพึ่งแต่งในเฟซคนไล่รัวรัว โลกยุคโซเชียลนิดเดียวก็หูเบิดตัวน้องบอกกล้าไปขันหัวเว้านัวหยอกหัวเป็นยา ผู้บ่าวลอยเมียอยากเมียอยากฟันซ้ำใด หากเขาเป็นไปบ่ได้เกี่ยวเมียอายสิพา ลอยอยู่ลอยกินมันแซ่บบักคักกะคาลังฟ้าใจมันอายก็ไปปากับภรรยาสากลได้ เราเข้าปากได้ บ่อยากบ้องไผจักอย่าง คำหวานเป็นทางจากว่าเอามาแต่ใส สิอยากไปนาท่านเปิดตำนานบทใหม่ช่างแอร์ช่างยนต์ช่างไฟขึ้นไปกอดเมียอายสา บทเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะฝากไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านเลย ผู้บ่าวลอยเมียอยากเมียอยากฟังซ้ำไหน หากเขาเป็นไปบ่ได้เกี่ยวเมียอายสิพา ลอยอยู่ลอยกินมันแซ่บบักคักกะคาลังฟ้าใจมันอายก็ไปปากับภรรยาสากลได้ เราเข้าปากได้ บ่อยากบ้องไผจักอย่าง คำหวานเป็นทางจากว่าเอามาแต่ใส สิอยากไปนาท่านเปิดตำนานบทใหม่ช่างแอร์ช่างยนต์ช่างไฟขึ้นไปกอดเมียอายสาท่านใจมันก็เฝ้าไปป่ากับภรรยา กล้าบ่ ลา ขอบพระคุณค่ะ